สวัสดีค่ะสำหรับคลิปต่อมาเราก็จะมาต่อกับการพลอตแผนที่อย่างง่ายด้วย xarray นะคะ เราก็จะ import library Cartopy เข้ามาก่อน ก็ import ชื่อ library ที่ชื่อว่า cartopy .crs แล้วก็ as ccrs จากนั้นเราก็จะ fix plt ก็คือแผนที่ figure แล้วก็จะมา fix size ขนาดของแผนที่ ก็จะให้เป็นเท่ากับ 10 10 ขนาดมาตรฐาน Fremont อ๋อไม่ใช่ มันคือ frame on ก็จะให้เป็น true จากนั้นก็ fix ค่าเส้นต่างๆเข้ามา ตอนนี้มันเป็นให้เป็นค่า latitude longitude เดี๋ยวเราเอาเป็นค่านี้ไปก่อนแล้วค่อยลองเปลี่ยนดู แล้วก็มาพอดดูนะคะ มันบอกว่า invert size พอรันแล้วมันก็จะเข้ามาที่ตรงหน้าแผนที่โลกนะคะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับความร้อน ค่าสีที่เข้มก็คือสีที่ร้อนมากๆ ส่วนอันนี้สีฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นเย็น เดี๋ยวลองมาเปลี่ยน latitude เป็น latitude longitude เป็นประเทศไทย ก็ตรงนี้ นี่มันก็จะเข้ามาใน ประเทศไทย แถวแถวนี้ อันนี้คือประเทศไทยแล้วก็รอบๆข้างก็ เป็นประเทศที่อยู่ข้างบนขึ้นไป จากนั้นเราจะมาคำนวณวิธีการคำนวณด้วยการยุบรวมแบบ group point นะคะ ก็จะเป็น เอา dsnew มาทำข้อมูลของเราให้มันเป็นแบบ รายวัน พอเราเป็นรายวันเราก็จะให้รวมมันให้เป็นรายเดือนนะคะ ก็จะพิมพ์ dsnew ไปเลย นี่ก็มาเช็คที่ตรงdimension ตรงนี้มันก็จะเป็น 365 วันอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็น รายวัน เป็น daily ก็จะเป็นแบบ 3 มิติอยู่ เดี๋ยวมาเปิดค่า ตรง attribute ก็เหมือนเดิมเลย จากนั้นก็จะมาหาค่าเฉลี่ยรายเดือนเป็น monthly mean ก็จะ ใส่ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องลองเปิดตารางดูก่อนว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้าง ค่อยจะไปกำหนดได้ นี่มันก็จะเฉลี่ยให้เราเป็นกลายเป็น 12 เดือนแล้วจากที่มันกลายเป็น time เป็นวัน ตรง dimension ตรงนี้ พอเรารู้แบบนั้นเราก็จะมา ใส่ค่าตัวแปรข้างหน้าได้เลย อ๋อ ตรงนี้มันต้องเป็น น่าจะเป็น dsnew เดี๋ยวลองดู อ๋อ นี่ มันก็จะให้ dimension ของเรามา 12 เดือนแล้ว มันก็คือค่าเฉลี่ย จากนั้นจะมาหาค่าเฉลี่ยรายฤดูดูนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย จากมันให้กลายเป็น season ก็คือเป็นฤดูกาล time month ตรงนี้ก็จะกลายเป็น season เหมือนกัน แล้วก็ลองพอดดู นี่มันจากที่มันกลายเป็น 12 เดือนตรงนี้มันก็จะกลายเป็น season ก็คือเหลือแค่ 4 ฤดู นี่ตรงนี้ที่มันบอก DJF JJA MAM แล้วก็ MON ตรงนี้ ค่า attribute ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้ว จากนั้นก็จะมาลองเลือกข้อมูลแบบรายฤดูกาล เราสามารถเลือกข้อมูลให้ด้วยการดึงออกมาเป็นรายฤดูได้จากข้อมูลอุณหภูมิที่เป็นแบบรายวันเหมือนกัน ก็จะใช้DS เป็น winter ลองเป็นฤดูหนาวดู แล้วก็ใส่ DS season DJF ตัวนี้ เราเลือกฤดูเดือนธันวามกราแล้วก็กุมภา มันจะเป็นช่วงที่มันเป็นฤดูหนาว นี่ มันจะก็ตรงนี้มันจะเหลือเป็น2มิติ season ก็แค่เหลือแค่ season เดียวที่เราเลือกไว้ ก็คือฤดูหนาวตรงนี้ จากนั้นเราจะรวมข้อมูลรายฤดูกาลแล้วก็คำนวณค่าเฉลี่ยแล้วก็ทำการพลอตแผนที่แบบรายฤดูกาลดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตก็วางโค้ดตรงนี้แล้วก็จะมาเลือกเดือนกัน season เราเลือกเป็นเดือน June July August ตรงนี้นะคะ ก็คือเดือนช่วงกลางๆปี แล้วมาจบที่September October แล้วก็ November ตรงนี้ ช่วงปลายปลายปีนะคะ แล้วก็มา fix ค่าเส้นต่างๆ ใส่ไซส์ เดี๋ยวมาลองพอดดู นี่ มันก็จะได้ 4 season แต่ละ season มีเดือน มี 3 เดือน เขาบอก seasonal surface air temperature ก็คืออุณหภูมินะคะ ว่าตรงไหนมันร้อนมันเย็นขนาดไหน เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดู ในช่วงเดือน December January February ก็คือตอนช่วงฤดูหนาว แถบนี้มันก็จะร้อนหน่อย พอขึ้นไปข้างบนกลางๆ ก็เริ่มจะเย็นเย็นจนติดลบ เดี๋ยวต่อไปเราจะเซฟข้อมูลให้มันอยู่ในรูปแบบ NetCDF นะคะ ก็พิมพ์ไป ds season เราก็ใส่เป็น time season เหมือนเดิมเลย time แล้วก็ dot season แล้วก็ใส่ mean จากนั้นก็จะส่งออกเป็น direction dir ตรงนี้ เท่ากับไฟล์ที่เราจะเก็บ ก็ใส่ ชื่อไฟล์ของเราตั้งว่าอะไรก็เก็บไว้ที่นั่นของเราเป็น to output แล้วก็แท็บดู ใช่ นี่ อันนี้คือไฟล์ที่มันมีอยู่แล้วนะคะ เนี่ยเราก็พิมพ์ต่อไปเลยว่าเราจะใส่ว่าอะไรต่อ เดี๋ยวขอวางอันนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อเอาแล้วกัน tmax ตรงนี้ต้องเป็น season dot nc Direct season dot to ก็คือการที่เราจะส่งออกนะคะ เดี๋ยวมาลอง Shift Enter ดูว่ามันจะ ตรงนี้ น่าจะเป็นนามสกุล กำลังรันนี่ พอรันเสร็จแล้วเราลองมาเปิดดูในไฟล์ของเราว่ามีข้อมูลนั้นหรือเปล่า นี่มันก็จะขึ้นไฟล์ netcdf มาให้เราแล้ว